ไหนพี่แบมอ่ะ เอานี่ไง ไปพี่แบม
เอ้ากำลังมึน
เอากำลังมึนพี่แบมมาเร็วพี่แบมไม่เล่นแล้วเหรอพี่แบมไปไหนละ โอเคไป ทำไมพี่แบมเขามีอะไรตรงนี้ทุกคนเห็นปะ เขามีอะไรทุกคนเนี่ย
ใจหานโหมด
ใจหายหมดคืออะไรพี่
Hero at night, fighting for the right.
ใจหายหมดคืออะไร
ใจหายหมด
ใจหายหมด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
รับทราบ
I'll reclaim what was taken from our people.
กลับมาดูล่ะ
กลับมาดูล่ะ อะไรคือกลับมาดูล่ะคืออะไรอ่ะ ตอนแรกไม่ได้ดูหรอ แล้วเพิ่งกลับมาดูอย่างนี้หรอ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ได้ปืนแล้ว
ปืนไม่มี ลงมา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 ปืนไม่มีปืน
ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ลงมาลงมาปืนไม่มีปืนไม่มีลงมาลงมา
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยอุ้ย
สายยิงบอท
อุ้ยเยอะมากเยอะมากตรงนี้เยอะมาก อุ้ยเยอะมากเยอะมากตรงนี้อะไรอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจอเป็นไรอ่ะเฮ้ย เอามันหายไปอีกแล้วหายไปไหนอ่ะ วิ่งเร็วจัด ยิงเยอะมากนะทุกคนยิงไม่ได้สักตัว <laughs> สายยิงบอด
Double kill. Triple kill.
ไปละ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 ไปหายิงข้างหน้าละ ยิงไม่ตายสักตัวเมื่อกี้ไง เหลือจะเชื่อ ปืนแดงสองกระบอกทุกคนดูดิเฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่งหน้า ล่วงไปดิ มันหาผมไม่เจอไงเมื่อกี้ กระโดดไปแล้ว
ขอของหน่อย
เอาเลยเอาเลยหยิบเลยอยากได้หยิบเลย เฮ้ยไม่ใช่
Quadra kill.
ข้างล่างมีหนึ่งข้างบนมีสองเอาไหนก่อนดี
เยี่ยมเลย
ข้างล่างมีหนึ่งข้างบนมีสองปุ๊บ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  อะไรยิงไม่โดนทุกคนทำไมยิงไม่โดนเลยอ่ะ
Dominating.
ครูสอนภาษาจีนมาแล้ว
สวัสดีครับครูสอนภาษาจีนสวัสดีครับ มีคนชุบกันอีก
Unstoppable.
ไม่เล่นแล้วปืนนี้ ไม่ดีเท่าไหร่
อยากรู้คำไหนถามได้
Rampage.
เฮ้ยใครยิงอ่ะ นี่จากตรงไหนอ่ะ งงมากเลยตอนนี้คนเยอะจัดเลยอ่ะ
Killing spree.
ไม่รู้มันยิงมาจากทางไหนบ้าง
Killing spree.
งงไปหมดนะ อยากรู้ว่าคำไหนหรอ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อยากรู้คำว่า เอาเฮ้ย ทุกคนใครอ่ะ
Killing spree.
ใครไม่รู้มาสิงร่างผมทุกคน มันสิงผมเลยอะเมื่อกี้มันเข้าสิงเลยอะ
Killing spree.
มันจะยึดร่างผมแล้วเมื่อกี้ อยากรู้คำว่า อยากรู้คำว่า คำว่าอันเนี้ยพี่ เซลล์ของลิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลกอยากรู้คำนี้พี่ มีไหมพี่คำนี้เซลล์ของลิงที่เล็กที่สุดในโลก
SHI เจี้ยแชงซุยเซียวเดอโฮซี่เดอไซเบา
มั่วแล้วพี่มั่วแล้ว พี่มั่วแล้วนะ พี่มั่วใช่ไหม ไหนอะหาย20ตัวมันหายไปไหนหมดทุกคนถามจริง มันหายไป หายเข้ากีบเมฆไปตรงไหนเนี่ย20ตัวเนี่ยอยากรู้จริงเลย
มันแปลว่าซุยเซี่ยวเดอโฮไซเบา
ใจเบา ง่วงนอนแล้ว นี่มันหายไปไหนกันหมด27ตัวทุกคนมันไปอยู่ตรงไหน27ตัวถามจริงอยากจะรู้ไหม คนอยากรู้ไหม
ขอบคุณนะ
27ตัวมันหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวผม
แรนโฮเคอชุยฮวย
หารถก่อน เจอละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เมื่อกี้ผมใช้ลูกซองยิงมัน ลูกซองระยะ200เมตรเมื่อกี้ยิงมันไม่ตาย ยิงมันไม่ตายเมื่อกี้ลูกซองระยะ200เมตรอ่ะ มันไปไหนหมดอ่ะทุกคนมันไปไหนก็มองอ่ะ หาไม่เจอเลยอ่ะ ถ้ามามันหายไปหมดเลยอ่ะ มันหายไปไหนหมดอ่ะ26 ตัว
อยากรู้คำว่าไรอีกบอกมา
อยากรู้คำว่า ยานัท ยานัทยานัท
กูโอเจียฮุย
มั่วแล้ว ยานัทยานัท ไม่มีทุกคนตรงนี้ไม่มีคนเนี่ย
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
จริงไม่มีคนเลยแถวนี้ หายไปไหนหมดอ่ะ
แปลว่าเจี้ยนกูโอ
อะไรจริงกูก็คืออะไรพี่
Killing spree.
จริงกูคืออะไรอ่ะ พี่รู้จักนานัทไหมเนี่ย อุ้ยตายรัวๆเลยตายรัวๆเลยตายตรงไหนอ่ะ
แปลว่านางนัด
ไม่ใช่ ยานัทยานัทรู้จักยานัทป่ะ เสร็จละ
ยานัดเจียนกูโอ
แต่ จิ้งกูเวอร์ เจโก้แปลว่าอะไร แปลผิดหรือเปล่าพี่แปลผิดหรือเปล่า พี่แปลผิดหรือเปล่า
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ
ของอยู่ไหนอ่ะ
ขอบคุณนะ
ของอยู่ไหนอ่ะ
ขอบคุณนะ
ของอยู่ไหนอ่ะของอยู่ไหนอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เหลือ7 คนแล้วเมื่อกี้เหลือ20 คน มันตายหมอกหมดเลยเหรอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ยาว W.
Killing spree!
ตายหมอกหมดเลยเหรอตัวอื่นอ่ะ หาใครไม่เจอเลยเหลือตัวสุดท้ายแล้วดูดิทุกคน ไม่รู้เขาไปยิงกันตรงไหนกัน
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ผมลืมเปลี่ยนตัวอีกแล้วเหรอเนี่ย
ขอบคุณนะ